นะครับอันนี้ เออแบบจะมาแบบอืมเข้า อาร์ โอ วี กัน เออเราจะมาแคสเกม อาร์ โอ วี กันแต่ผมก็จะแบบเสียงดังๆหน่อยนะเพราะว่าแม่อะไร แม่พี่อะไรพูดกันอยู่นะ ผมก็ไม่ได้ได้ยินเสียงนะรู้ไหม โอเคครับ โอเคเดี๋ยวเราเรากันก่อนนะ ฮู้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  ฮู้ฮู้ มาแล้วจ้าเสียง เสียง มาแล้วมาแล้วเสียงแน่น โอ้มาแล้วครับ มาแล้ว โทรศัพท์ผมมันก็จะ มาแบบ มันก็จะไม่ค่อยดีๆนะ แต่ว่าดี โอ้ผมได้รับอะไรไม่รู้ผม ไม่เอานะ โฆษณามันจะเยอะหน่อย โอเคมา ต่อไป เดี๋ยวเราต้องรอ โอเคมามาครับ มาโอเค
The universe unfolds around me.
สุภาพบุรุษที่ดีต้องมีปืนที่เยี่ยมยอด
นี่ครับนี่ ผมชอบตัวนี้มากๆเลย โอ้สวยมาก โอ้ อืม จะไปตัวนี้เลย จะบังคับ มามามาแล้ว บอกเลยว่าเราเลย ผมนี่ เล่นเก่งแบบนี้นะผมชอบ ผมเก่งแบบนี้ อย่างนี้ มาครับ มันก็จะรอนานหน่อย มันจะรอนานมากเลยโอ้ผมมีก๊อปปี้ อะไรเนี่ยครับ หนาวมากหนาวมาก ไม่ต้องตกใจเสียงอันนั้นนะ ว่าพี่ผมนี่อัดอะไรอยู่นะ รอกัน มันก็จะรอนานมากเลย ถ้าเป็นโทรศัพท์ที่เก่าๆมากๆทุกคนน่าจะรอนานหน่อยนะแต่อันนี้ใกล้จะ ใกล้จะมาแล้วนะครับ โอเค
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
มาครับ
ศัตรูจะปรากฏตัวในห้าวินาที
โอเคโอเค บอกเลยว่าวันนี้นี่ มาเอาชนะได้ชัวร์ๆเพราะว่าผมเล่นเก่งมากครับ อืม <laughs> ถ้า Free Fire ผมไม่เคยเล่นนะ ไม่ต้องให้ผมเล่นเลย ผมเล่นไม่เป็นใช่ไหม ไม่เคยเล่น โอ้มาแล้วจ้ามา ผมฆ่าได้
Double kill.
ฆ่าได้อีกครับ
An enemy has been defeated.
โอ โอเคโอเค เดี๋ยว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  โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เนี่ยโอ้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ๊ย โอ้ยไม่ไหวแล้ว
Triple
โอ๊ย
Quad
จะตายแล้วอะไรเนี่ย โอ๊ย ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
Executed.
โอเคครับ โอเค ไปต่อครับไป ไอ้ที่มีคนอยู่ไม่ใช่เพื่อนผมนะครับ ไม่ใช่เลยนะ ไม่ใช่เพื่อนผมแน่นอนโอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว โอ้โห ผมฆ่าได้เยอะมาก
Quad kill.
น่าจะไม่ตายนะ มีบางครั้งถ้าเราไม่ได้เล่นนานเราก็จะแบบเป็นอมตะแบบไม่มีวันตายแล้วก็ได้ มันก็จะดี เฮ้ย
Mega kill.
จริงๆผมว่าผมน่าก็จะเป็นอมตะนะเพราะผมไม่ค่อยได้เล่นเยอะเพราะว่าครั้งนี้ผมเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
ถ้าเลือดมันหมดหลอดผมก็ จะสู้ต่อแต่ว่าผมจะเป็นแบบ มันเลือดหมดหลอดอย่างเดียวแบบยังไม่ตายไง ยังไม่ตายแล้วก็ถ้ามีใครโจมตีมาอีกครั้งก็จะตายแบบนี้ครับ โอ้ยแหลกมากครับแหลกมาก เออ
Mega kill.
ว้าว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 เฮ้ยเฮ้ยผมผมว่าผมเก่งมากเลย
Nice
เนี่ยโหโคตร
Your team destroyed a tower.
เฮ้ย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 
Mega kill. Mega kill.
mega kill เลยโอ้ย mega kill อะ
Get over.
ผมเก่งมาก
Mega kill.
โอ้ยพ่อแม่สักหน่อยพ่อแม่สักหน่อยจะเป็นอะไรไป
Mega kill.
โอ้ดีมากตีป้อมเลยตีป้อมโอ้
Destroyed a tower.
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 
Great. An enemy has been defeated.
อ้าวอ้าวเจ็บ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 เฮ้ยเฮ้ยผมไม่ตายเฮ้ยอะไรเนี่ยผมไม่ตายเลือด
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ผมไม่ตายอ่ะ
Mega kill. Your team has destroyed a tower.
ถ้ามันมีเลขข้างบนนะ มันมีเลขข้างบนไอ้ที่สีฟ้ามันก็จะเป็นเลขใช่ไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้ผมไม่ทราบเลยสีเป็นอะไรแล้ว
โจมตี
เรื่องนี้เพื่อนอะไรด้วยจะเข้ามาเล่นเกมนี้นะ
Mega kill. An enemy has been defeated.
โอเค
Nice assisting.
เข้ามาดูได้นะ โอ๊ยโอ๊ย
Executed.
ผมข้างนอกเลยผมก็จะเปิดไมค์ไม่ได้นะผมก็จะ เปิด
Your team has destroyed a tower.
เปิดไมค์อะไรไม่ได้ ก็จะคุยไม่ได้นะโอเคถ้าผมเปิดไมค์ได้ ผมไม่เปิดหรอกครับ ผมแค่เกมอยู่
Executed.
รบกวนคนอื่นอยู่มาเลยจ้า มาเลยจ้าโอ้ยอืมอืมโอ้ผมฆ่าชีวิตอ่ะไม่เยอะมากผมฆ่าชีวิตได้เยอะเฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะ มามามาใครอยากเข้ากับพี่ก็มา
Double kill.
เฮ้ย
Triple kill. Your team has destroyed a tower.
เนี่ย มาเลยมาเลย
Quad kill.
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะแบบ ผมก็จะแคสเกมนะครับช้านะครับถ้าคนไม่รู้จักก็
Has been
มาดูได้นะ ก็จะได้รู้จักดีๆมันก็จะคล้ายๆ Minecraft นะ
Double kill.
อืม ก็จบเกมไปครับผมชนะ โอเค ไอเนี้ย โอ้ย ผมน่าจะได้ เอ็ม วี พี ด้วย น่าจะได้ เดี๋ยวโลกก่อนนะครับ อุ้ย อุ้ยชอบมาก มันดีที่สุดเลย โอ้ มันดีมากครับผม
หากไม่กล้ายิงก็เท่า
ได้ เอ็ม วี พี เราชนะไปสาม เจ็ด ต่อศูนย์ แคทดูแคทดูแคทดู โอเค เนี่ยเนี่ย คลิก จบคลิปยังไง คลิปทำยังไงอ่ะ